ไม่ทีนี้
อ๋อ
ไม่ทีนี้ต้องเช็คในเพจเราใช่ไหมว่ามันติดหรือเปล่า
มันจะเป็นตั้งแต่5ถึงอันนี้นะถึง
พี่เขต วันนี้เราก็มาพบโปรโมชั่นนะครับวันนี้น้องแนนจะมาใส่ two-piece ในการจับรางวัลนะครับ
พี่บอยก็พูดไปทั่ว
อะไรนะ
น้องแนนจะมาใส่ two-piece ในการจับรางวัล
แต่ละคนตาย
อ๋อน้องแนนบอก no piece เปลี่ยนแล้ว
โนบรา
อืม
พี่เก๋ก็ชอบ
ไม้มันเปิด แบบกว้างๆไม่ได้ว่ะ
ไหนอะ
ได้เนี่ย
โอ้แต่มัน delay มากเลยอะ
ไม่ ชื่อมันไม่ครบอ่ะ
พี่ดูที่หมุนติ้วๆเลยแค่เปิดแค่
เนี่ย
อ๋อ
มันเป็น Excel อ่ะ
ต้องมี Excel วะ
มันไลฟ์แล้วนะเนี่ย
ลองยังพี่
ลองโหลด Excel
ไลฟ์แล้ว
ไม่ทันแล้ว
มีคนเข้ามาดูยังพี่
เดี๋ยว
มัน
เปิดแล้วเหรอ
พี่มันค้างนะมันค้าง
สองคน
ยังไม่เลยรายชื่อยังดูไม่ได้เลย
เปิดแล้วนี่
แต่มันก็ค้าง
แคปรูปมา
ฮัลโหลบอยบอย test ดิบอยฮัลโหล test
ฮัลโหลครับ test ครับ test test
ยังไงพี่ฟัง
มัน delay เนาะ
สี่ ยังไม่ได้
มีห้าคนแล้ว
มัน delay อยู่พี่ตอนเนี้ยไม่ไปไหนเลยเนี่ย
อืม
เป็นที่เน็ตครับพี่
แล้วก็คือ
ลากไปเลย test ครับ test
พูดได้
มันจริงเราก็เปิดไปเลยนะเฟซบุ๊กอะ
ไม่ใช่ก็ อืม เวลาอ่านในโทรศัพท์มันก็ เราก็รู้ว่าเราจะไปเขาก็พูด อืม
มันก็ได้อยู่นะ คือมันก็ต้อง delay ไปแป๊บนึงแหละแต่ว่าเราก็สามารถพูดได้เลยหรือเปล่า
เดี๋ยวขอลองดูก่อน สมมติน้องพูดอะสมมติ ยังไม่ได้ซ้อมใช่ไหมก็คือเขาพูดว่าเดี๋ยวเขาน้องพูดเดี๋ยวจับรางวัลออกมาใช่ปะ ต้องแสดงคือ
ว่า
สมมติ
พี่ว่าพูดได้เลยนะ
ใครเป็นคนล้วงจับรางวัลพูดเลย
สวัส สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมบอยนะครับแล้วก็มาพบกับน้อง
แนนค่ะ
ครับวันนี้เราก็มาในนามของร้านอะไรนะครับน้องแนนวันนี้
The Best Keyword ค่ะ
เราทำกิจการเกี่ยวกับด้านไหนครับร้าน The Best
ร้าน The Best Keyword ของเรานะคะ จะส่วนหลักๆเลยนะคะ จะขายโน้ตบุ๊กปรินเตอร์ คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็accessory ต่างๆ ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์ตามหน่วยงานต่างๆนะคะ
อ๋อครับพวกคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กปรินเตอร์เนาะเข้ามาที่เราเลยเราขายแบรนด์ไหนบ้างนะโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์ครับจะมีตัวไหนบ้าง
ก็จะเป็น Acer HP Dell นะคะ ส่วนปรินเตอร์นะคะก็จะเป็น EPSON Brother OKI นะคะ
อ๋อ Epson Brother OKI เราเป็นศูนย์ service ด้วยใช่ไหมครับเครื่องในประกันและนอกประกัน
ใช่
ถ้าลูกค้ามีปัญหายกมาที่เราได้เลยเนาะในประกันมีค่าบริการไหมร้านเรา
ถ้าเครื่องอยู่ในประกันนะคะก็คือจะไม่เสียค่าบริการค่ะ เป็นซ่อมฟรีนะคะ นอกจากนี้นะคะร้านเรานะคะยังได้รับการแต่งตั้งจากแบรนด์นะคะให้เป็นศูนย์บริการค่ะก็จะมี
อืม
Acer HP Dell Epson Canon Brother OKI Pantum นะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะร้านเรานะคะยังเป็น Drop Off นะคะในการเคลมของที่มีสินค้านะคะที่มีโลโก้ของ Synnex ด้วยนะคะ
เคลมได้เลยใช่ไหมครับซินเน็กอ๋อ
ใช่แล้วค่ะเคลมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
แล้วร้านเราเปิดในนครสวรรค์มากี่ปีแล้วครับตอนนี้
ร้านเรานะคะเปิดมาประมาณ20กว่าปีแล้วค่ะพี่บอย
อ๋อ20 กว่าปีแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
สำหรับลูกค้าที่มองหาคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นอุทัยชัยนาทนครสวรรค์ แม้กระทั่งเพชรบูรณ์เข้ามาที่เราได้นอกจากนั้นเรายังมีสาขาใช่ไหมครับน้องแนน
ใช่ค่ะ The Best Keyword นะคะตอนนี้จะมีทั้งหมด3สาขาค่ะพี่บอยสาขาแรกก็คือจะเป็นสำนักงานใหญ่นะคะจะตั้งอยู่ในซอยวัชระค่ะก็คือเข้ามาทางซอยหน้าซอยวัชระได้เลย
นิดนึงเนาะตึกสีส้มๆครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ร้าน The Best ครับและอีก2สาขามีที่ไหนบ้างครับน้องแนน
สาขาที่2นะคะก็จะเป็นสาขาบิ๊กซีค่ะจะอยู่ชั้นใต้ดินนะคะติดกับ Power Buy ค่ะ
อ๋อและอีกสาขาละครับ
อีกสาขานะคะจะอยู่ที่โลตัสสุพรรณค่ะแล้วก็อีกไม่กี่เดือนนะคะก็จะย้ายเข้าไปในโรบินสันสุพรรณค่ะจะเป็น
เป็นช็อป
ใช่เป็นช็อปของ HP ค่ะ
HP หนึ่งเดียวเลยเนาะในที่สุพรรณนะครับเป็นช็อปแห่งแรกเลยของ
ใช่ ใช่แล้ว
HP สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับชาวจังหวัดสุพรรณเข้าไปดูได้เนาะตอนนี้เราเปิดอยู่ที่โลตัสแล้วก็ประมาณพฤษภาเราย้ายไปอยู่ที่โรบินสันนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วส่วนน้องแนนครับลูกค้าราชการต้องการแบบอยากได้เครื่องหน่วยงานอะไรพวกนี้สามารถติดต่อเข้ามาที่เราได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะใช่แล้ว ค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทั่วไปหรือว่าเป็นหน่วยงานราชการนะคะสามารถ walk in เข้ามาที่ร้าน The Best Keyword ได้เลยค่ะร้านเรายินดีให้บริการค่ะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ IT ปรินเตอร์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์สำนักงานเจลล้างมือหรืออุปกรณ์บาร์ต่างๆค่ะ
เราขายทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่ร้านเราขายทุกอย่างค่ะพี่บอย
เข้ามาดูกันได้นะครับ
ใช่แล้ว ค่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะจะเป็นการแนะนำนะคะสินค้าตัวท็อปของทางร้าน The Best Keyword นะคะเดี๋ยวไปพบกับพี่บอยแล้วก็น้องปายค่ะ
ครับ ต้องอีก โอเคครับก็เจอกันอีกช่วงนะครับเป็นช่วงแนะนำสินค้านะครับวันนี้ทางร้าน The Best ก็จะมีโน้ตบุ๊กที่เราทำการจัดโปรโมชั่นนะครับเป็นแบรนด์ Acer ตัวนี้จะเป็น Acer ตัว Swift 3 นะครับน้องปาย
ค่ะพี่
สนใจไหมตัวนี้อยากได้ไปใช้สักตัวไหม
อืสำหรับหนูนะคะอยากได้ไปไว้ใช้ทำงานค่ะหรือไม่ก็เอาไว้ใช้ เล่นเกมบ้างนิดหน่อยค่ะพี่บอย
ได้เลยตัวนี้ถ้าหนูสนใจนะคุยกับที่ร้านได้เลยเดี๋ยวพี่ดูราคาพิเศษให้นะครับส่วนตัวนี้สเปคนะครับก็จะเป็นตัว
อืม
CPU ที่เป็นตัว Ryzen Generation 4 นะครับตัวนี้ Ryzen Generation 4 RAM ให้มา 8 เลย DDR4 นะครับ ส่วนตัวฮาร์ดดิสก์ตัวนี้จะให้เป็นฮาร์ดดิสก์เป็น SSD แบบ M.2 นะครับ NVMe 512 GB เลยนะครับ ตัวนี้ส่วนการ์ดจอจะเป็นชิปตัวการ์ดจอ Vega 6 ตัวนี้ทำงานเล่นเน็ตดูหนังฟังเพลง เล่นเกมกราฟิกว่าจะเป็นตัว The Sims ที่หนูชอบเล่นก็เล่นได้ ตัววัสดุน้องปายรู้ไหมรุ่นนี้วัสดุทำมาจากอะไรครับ
อืมใช่ไมโครไฟเบอร์หรือเปล่าคะ
ตัวนี้ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไมโครไฟเบอร์ ตัวนี้จะเป็นคาร์บอนแมกนีเซียมอะลูครับ ตัวนี้เป็นโลหะน้ำหนักเบาชนิดเดียวกับทำเครื่องบิน
โอ
แล้วข้อดีของเขาคือสังเกตดูเครื่องบินกับไฟฟ้า
้
ผ่าไฟไม่ดูด
อืม
ตัวนี้เหมือนกันครับเล่นนานๆไฟไม่ดูด
ค่ะพี่
แล้วก็เวลาน้องปายทำงานกลางคืนเนาะ
อืม
ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้หันให้ คนทางบ้านดูด้วยเนาะ ตัวคีย์บอร์ดนะครับจะมีไฟ LED ทำงานคืน สามารถกดเปิดไฟได้นะครับ แล้วก็ตัวจอความคมชัดนะน้องปายรู้ไหมความคมชัดเท่าไหร่ตัวนี้
อืม1080หรือเปล่าคะ
เป็น Full High Def ใช่ถูกต้องแล้วครับ
โอ้โห
แล้วก็ข้อดีของเขาอย่างคือตัว HRGB ตัวเนี้ย ค่อนข้างจะโอเคในเรื่องการแต่งรูปเลยตัวนี้สำหรับร้านถ่ายรูปนะครับ
อืม
ต้องการไปแต่งรูปก็ตัวนี้เลยเหมาะมาก ส่วนประกันน้องปายรู้ไหมประกันกี่ปีตัวนี้
อืม อืมประกัน2 ปีใช่ไหมคะพี่บอย
ใช่ครับ แล้วข้อดีอย่างคือถ้าลูกค้าซื้อตัว Acer กับเรานะครับ เราเป็นศูนย์บริการเลยนะครับ น้องปายมีปัญหาส่งที่เราได้เลย
อ๋อ ค่ะ
ช่างของเราสามารถถอดอะไหล่เคลมให้ลูกค้า จะดีกว่าที่ต้องส่งทั้งเครื่องใช้เวลานานส่วนตัวเนี้ยเวลาเราส่งเคลมนะครับ
อืม
มันจะไวไม่เกิน 2 สัปดาห์เราได้เครื่องกลับไปใช้แล้วไม่เสียเวลาด้วยแล้ววันนี้น้องปายมีสินค้าอะไรมาเสนอลูกค้าอีกตัวไหม
ไวมากเลย วันนี้ก็จะมีเป็นปรินเตอร์นะคะเหมาะสำหรับ ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องนักศึกษาหรือว่าวัยทำงานนะคะก็ได้เลยตัวนี้นะคะ
ฟังก์ชันมีอะไรไหมครับน้องปายตัวนี้ถ้าพี่สนใจ
ถ้าเกิดตัวนี้นะคะจะมีความพิเศษก็คือตัวนี้มี Wi-Fi Direct นะคะ
อ๋อ
สามารถปริ้นผ่านทางมือถือหรือจะเป็นผ่านทางโน้ตบุ๊กก็ได้ค่ะโดยที่เราไม่ต้องเสียบสายเลย
ตัวนี้เราสามารถถ่ายเอกสารได้เป็นสีเนาะใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เป็น Wi-Fi Direct ด้วยครับ
ใช่
ตัวนี้ข้อพิเศษอย่างคือตัว Brother พี่ได้ข่าวว่าเขาแถมหมึกดำให้2ขวดถูกไหมครับในกล่อง
ใช่ค่ะก็คือมีหมึกพร้อมใช้ให้เลยนะคะในหนึ่งชุดแล้วก็สามารถแต่ละก็แถมหมึกดำให้ด้วยอีกหนึ่งขวดค่ะ
คุ้มเลยครับ เพราะว่าตัวนี้แล้วราคาเราจัดโปรเนาะลูกค้าให้ดูในเพจนะครับดูในไลฟ์แคปมานะครับแล้วหรือไม่ก็เข้าไปที่หน้าร้านได้ชั้นใต้ดินเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่วีสแควร์ราคาปกติ 4,900 เราจัดโปรเหลือเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ตัวนี้นะคะราคาปกตินะคะจะอยู่ที่ 4,990 บาทนะคะแต่วันนี้หน้าร้านของเรานะคะจะจัดโปรก็คือเหลือแค่ 4,690 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้คุ้มมากๆเลยครับตัวนี้น่าสนมากๆครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะยังมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือสามารถปริ้นล้างหัวให้เลยโดยอัตโนมัติโดยที่ลูกค้าเนี่ยนะคะไม่ต้องสั่งปริ้นหรือสั่งพิมพ์ได้เลยค่ะ
โอ้ถ้าเป็นปกติเราไม่ใช้ปรินเตอร์นานๆมันจะตันถูกไหมครับตัวนี้พี่ไม่ปริ้นทุกวันก็ไม่ตัน
ใช่ค่ะ ไม่ตันค่ะแล้วก็ยังล้างหัวให้ด้วยค่ะ
อ๋อเพียงแค่เราเสียบปลั๊กทิ้งไว้เขาจะ
ใช
warm หัวพิมพ์เองใช่ไหมครับตัวนี้
่ ใช่ค่ะพี่
คุ้มมากเลยเพราะว่าเคยใช้ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งอ่ะพอพี่ไม่ปริ้นสักทีหนึ่งตันยกมาล้างล้างล้างตัวนี้ไม่ต้องเลย
อ่าใช่ค่ะ ตัวนี้เราก็จะไม่เสียค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะก็คือสามารถล้างหัวให้เลยโดยอัตโนมัติค่ะ
โอเคแล้วข้อพิเศษอย่างคือพี่ได้ข่าวว่าตัวนี้เวลาปริ้นรูปเมื่อก่อน Brother จะไม่ทำตัวลิ้นชักด้านหลังตัวรุ่นนี้ทำมาใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะ ตัวนี้ทำมานะคะสามารถใส่
อ๋อไหนพี่ขอดูหน่อย
ได้เลยค่ะพี่บอ ตัวนี้นะคะสามารถใส่กระดาษนะคะได้เลย2ช่องค่ะ ก็จะเป็นทั้งถาดด้านล่างนะคะ แล้วก็ด้านบนเลยค่ะ
แล้วก็พี่ได้ข่าวมานะครับ ตัวเนี้ยมันจะดีตรงที่ว่าหนึ่งเวลาเราเปิดกระดาษด้านหลังใช่ไหมครับเขาจะตัดการทำงานมาเป็นตัวลิ้นชักด้านหลังอัตโนมัติเลยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ตัวนี้มีความพิเศษมากๆเลยนะคะ
อืม มันก็จะสบายเราที่ว่าหนึ่งเราไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนกระดาษเป็น photo เป็น
ใช
A4 บ้างอะไรบ้างเราอยาก
่
print photo เราก็ใส่ด้านหลังเลย
ใช่ค่ะพี่บอย
และช่วงต่อไปน้องปายมีอะไรมาเสนอครับตัวนี้
ตัวนี้นะคะหลังจากนี้ก็จะเป็นการแจกรางวัลนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ซื้อ 3,000 บาทขึ้นไปนะคะ วันนี้เราก็จะมีเป็นโปรโมชั่นแจกของรางวัลให้เลยค่ะ
ว้าว อืมครับ
เดี๋ยวนะคะ ก็เดี๋ยวเตรียมพบกับช่วงต่อไปนะคะเป็นช่วงแจกของรางวัลค่ะ
ครับก็จะเป็น เดี๋ยวพบกับน้องแนนกับน้องทีมเนาะน้องทีมสุดสวยน้องแนนสุดสวยนะครับช่วงต่อไปครับ
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ เอาละค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นช่วงที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะคะ ก็คือการจับรางวัลนั่นเอง กระแดนตื่นเต้นไหมเอ่ย
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจับรางวัลกันแล้วนะคะพี่แนนคะเรามีรางวัลอะไรบ้างคะเนี่ย
อันแรกนะคะก็จะเป็นอันนี้ค่ะ
คืออะไรคะ
เมาส์ wireless นะคะ
เมาส์
มีทั้งหมด
อืม
5 รางวัล
ห้า
5
นะ
รางวัล
รางวัล
คะ
ใช่แล้ว ค่ะ รางวัลต่อไปนะคะก็เป็น แฟลชไดรฟ์
แฟลชไดรฟ์32 กิกนะคะ
นะคะ มีทั้งหมด3รางวัลค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นอะแดปเตอร์นะคะ มีทั้งหมด 5 รางวัลนะคะ แล้วก็จะมีคีย์บอร์ดนะคะ
คีย์บอร์ด
ใช่แล้วทั้งหมด 5 รางวัลค่ะ
มีทั้งหมด ค่ะมีทั้งหมด5รางวัลนะคะ แล้วก็รางวัลที่2คืออะไรคะ
เป็นหูฟัง gaming
อ๋ออันนี้ก็เป็นหูฟัง gaming นะคะ นี่ตัวนี้เลยสุดเท่เลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด3รางวัลนะคะ แล้วก็รางวัลที่ใหญ่สุดของเราในวันนี้นะคะทุกคนก็คือหูฟัง gaming ตัวนี้เลย รับรองว่าลูกค้าที่ได้ไปเนี่ยต้องชอบมากๆแน่เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นรางวัลกันเลยนะคะ
เดี๋ยวรอคนเข้ามาดูแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวเรารอลูกค้าเข้ามาชมกันสักครู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายก่อนนะคะสำหรับของรางวัลนี้นะคะ ก็คือลูกค้าที่มีสิทธิ์รับลุ้นรับของรางวัลนี้นะคะ ก็คือต้องซื้อของนะคะที่มีหน้าบิล 3,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็คือเราจะแจกพอลูกค้า walk in เข้ามาซื้อของที่ร้านเรานะคะ เราก็จะมีเป็นบาร์โค้ดให้นะคะ แล้วก็ให้ลูกค้านะคะ กลับไป add ไลน์นะคะ แล้วก็เข้าไปลงทะเบียนเพื่อลุ้นรับของรางวัลค่ะ
ค่ะแล้วพี่แนนคะแล้วรางวัลดีๆแบบนี้เนี่ยเราจะมีแจกให้ลูกค้าร้านเราบ่อยไหมคะ
ทุกเดือนเลยค่ะน้องพิมพ์
โอ้โห
ใช่ร้านเรานะคะ เน้นแลกแจกแถมค่ะ
โหดีมากๆเลยนะคะทุกเดือนเลย
ใช่ค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพนะคะพร้อมของแถมและของรางวัลอีกมากมายเลยค่ะ
ใช่ค่ะของแถมนี่จัดแน่นมากเลยนี่คือครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นการไลฟ์สดแจกรางวัลครั้งแรกของร้าน The Best Keyword เลยค่ะ เดี๋ยวเรารอคนเข้ามาลุ้นของรางวัลแป๊บนึงนะคะใจเย็นๆนะ คนที่ยังอยู่ในไลฟ์อยู่นะคะใจเย็นๆก่อนนะ สวัสดี7คนดูด้วยนะคะ ใครมีเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถตามเพื่อนมาดูได้นะคะ เอามาดูแบบว่าค่าเวลาสนุกๆก็ได้นะคะ มาดูเธอขอร้อง
เล่นไปที่บอกกลุ่มนะ
สวัสดี9คนดูด้วยค่ะ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ สัก5นาทีก็ได้ค่ะ เดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามา อันนี้นะคะถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกที่ walk in เข้ามาทางร้านนะคะ ก็คือสามารถติดต่อสอบถามได้ในเฟซในเพจ Facebook ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นในไลน์ก็ได้ค่ะ สามารถ inbox เข้ามาถามได้เลยค่ะ ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ส่วนครั้งหน้านะคะอาจจะมีรางางวัลที่ใหญ่กว่านี้นะคะอาจจะเป็นเครื่องฟอกอากาศเก้าอี้ gaming นะคะ แล้วก็ของต่างๆมากมายอาจจะ
ค่ะก็ค่ะ
ใช่อาจจะมากกว่านี้ค่ะเพราะว่าครั้งนี้อาจจะแบบเป็นครั้งแรกของเราด้วยเนาะ
ก็สามารถติดตามร้านเราได้ที่เพจ Facebook อันนี้เลยได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะกดไลค์ให้ด้วยนะคะกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยค่ะเพื่อที่จะได้ทราบข่าวนะคะ
ตอนนี้ 9 คนดูแล้วนะคะ ก็ไม่
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะอีกแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะได้เริ่มจับรางวัลกันแล้วนะคะ
นี่
ตื่นเต้นไหมคะน้องพิมพ์น้องปาย
มากๆเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะพิมยังอยากได้ไปใช้เองเลยตอนนี้
เนาะใช่
ที่ร้านที่ขาย
จับได้จับได้ จับได้
พูดไทยนิดนึง
อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาจับรางวัลกันเลยนะคะรางวัลแรกนะคะจะเป็นนี่เลยค่ะเมาส์ wireless นะคะ
สีน้ำเงินค่ะ
ใช่แล้วสีปัวมาก มาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าคนแรกที่ได้ไปนะคะจะเป็นใคร
โอเคค่ะ
ค่ะเราก็จะมีรายชื่อของลูกค้าที่จะได้รับรางวัลวันนี้อยู่แล้วเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะก็คือได้จากที่ลูกค้านะคะ นะไปลงทะเบียนในไลน์ที่เราให้ไปนะคะ เดี๋ยวรอสุ่มสักครู่นะ
เริ่มเลยนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวให้น้องปายสุ่มเลยนะคะ
หมายเลขแรกนะคะเดี๋ยวพิมพ์สุ่มนะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวไป บอกชื่อให้ค่ะกด
นะคะ กด
หมายเลขแรกค่ะ
โอเคค่ะ
เลขอะไรเอ่ย
ลูกค้าเห็นกันไหมอ่ะ
34นะคะ34คือพี่สุรีพรนกลอยค่ะ
เย้
เย้
ยินดีด้วยนะคะ
รางวัลที่2ต่อไปเลยค่ะ
รางวัลที่สองนะคะ หมายเลข27ค่ะ
หมายเลข27นะคะเป็นพี่มนฤดีมีสินทรัพย์ค่ะ
เย้
หมายเลขแรกหมายเลขอะไรนะ
หมายเลข27ค่ะ
หมายเลขแรกอะไร
หมายเลขแรก
หมายเลขแรกหมายเลขที่
37
34ค่ะ
ที่
หมายเลขที่สองคือ27นะคะ
27 ค่ะหมายเลขต่อไปได้เลยค่ะ หมายเลขอะไรเอ่ย
หมายเลขที่10 ค่ะ
โอ้เดี๋ยวสักครู่นะคะพี่หนึ่งฤทัย เด่นชัยค่ะ
เย้
ต่อไปได้เลยค่ะ
หมายเลขที่
65 ค่ะ
65 นะคะ เป็น พี่ จันทรัตน์สุขมากค่ะ
เย
เย้
ค่ะหมายเลขต่อไปนะคะ เป็นรางวัลสุดท้ายของรางวัลที่ 6 ที่จะได้เมาส์สีน้ำเงินตัวนี้แล้วนะคะ
จะเป็นใครคะ
หมายเลข 74 ค่ะ
หมายเลข 74 เป็นสำนักงานประกันนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ ค่ะหมดไปแล้วนะคะกับรางวัลที่ 6 ต่อไปเนี่ยเราจะมาจับรางวัลที่ 5 กันเลยนะคะ
รางวัลที่ 5
รางวัลที่ 5 ก็เป็นแฟลชไดรฟ์นะคะ มีทั้งหมด 3 รางวัล
ใช่
นี่นะคะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย
แฟลชไดรฟ์ 32 จิกนะคะ
ค่ะ โอเค หมายเลขที่ 39 นะคะ ลูกค้า
39 คือคุณพี่ เป็น
งานการเงินสำ
สำนักงาน
นักงานสาธารณะค่ะ
สาธารณะค่ะ สุดยอดไปเลย
ค่ะ รางวัลต่อไปเลยนะคะ หมายเลขที่ 12 ค่ะ
หมายเลข 12 นะคะ เป็นคุณพี่ภัทรพรค่ะ เย้ สุดยอด
คนทางบ้านนี่ลุ้นไปกับเราด้วยไหมคะเนี่ย
น่าจะลุ้นนะคะ
<laughs> รางวัลสุดท้ายนะคะที่จะได้แฟลชไดรฟ์ไปนะคะ หมายเลขที่ 33 ค่ะ
หมายเลขที่ 33 นะคะ เป็นพี่วรกรรอดสว่างค่ะ
เย้ยินดีด้วยค่ะ
แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นรางวัลที่
ค่ะ
4 นะคะ
รางวัลที่ 4 เป็นอะไรนะคะพี่แนน
เป็นอะแดปเตอร์ค่ะ
เป็นอะแดปเตอร์
ค่ะ เดี๋ยวหา ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ รางวัลนี้ก็มีทั้งหมด 5 รางวัลด้วยกันนะคะ
ค่ะผม
หมายเลข 75 ค่ะ
หมายเลข 75 นะคะ เป็น
ค่ะ
พี่ภูมิพัฒน์พดุงโกเมศค่ะ
เย้ คนแรกของเรานะคะ
ต่อไปเลยค่ะ
เป็นหมายเลข 16 นะคะ
หมายเลข 16 นะคะ เป็นพี่ๆนะคะจากบริษัทนะคะทานสุวรรณค่ะ
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ต่อมานะคะ
28ค่ะ
28 นะคะ
ใช่แล้ว
เป็นพี่ปณิดาค่ะ
ค่ะเย
เย้
หมายเลขที่13ค่ะ
หมายเลขที่ 13 นะคะ เป็นพี่จริยาเอี่ยมเจียมค่ะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะ
สุดท้ายแล้วหนู
รางวัลสุดท้ายนะคะ เป็นหมายเลข 78ค่ะ
หมายเลข 78 นะคะเป็นพี่จันจีลาสิงห์ลอค่
ใช่ค่ะ
เย
ะ
เย้ยินดีด้วยค่ะ
ต่อไปนะคะ พบกับรางวัลที่ 3 ค่ะ
เป็นรางวัลที่3กันแล้วรางวัลที่3นี่คือเริ่มเป็นชิ้นใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ใช่แล้วค่ะอันนี้นะคะจะเป็น
อันนี้เป็นอะไรนะคะ
คีย์บอร์ดไปเล็ก น้องคีย์บอร์ดไปเล็ก
คีย์บอร์ดกับเมาส์ wireless ใช่ไหมคะพี่แนน
ใช่แล้วค่ะ
โอ้รางวัลใหญ่มากเลยนะคะ
โห ตัวนี้น่าใช้มากๆเลย
ใช่แล้วค่ะได้ทั้งเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดไปใช้เลยค่ะ
ค่ะ เราจะมาเริ่มจับรางวัลกันเลยนะคะ
เรามาจับรางวัล ครับผม
รางวัลแรกที่จะได้รางวัลที่3นะคะ เป็นของหมายเลข59ค่ะ
หมายเลข 59 นะคะ เป็นพี่พันธิพาค่ะ
เย้ยินดีด้วยค่ะ คนที่2ของเรานะคะ หมายเลข36ค่ะ
หมายเลข 36 นะคะ เป็นพี่ณภัสราค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ หมายเลขที่11ค่ะ
หมายเลขที่ 11 นะคะ เป็นพี่ชัตตาพรค่ะ
เย้ยินดีด้วยค่ะ ต่อกันเลยนะคะ เป็นหมายเลขที่62
หมายเลขที่ 62 จะเป็นใครเนาะ
ใครคะน้องปาย
พวงปากกาแป้นห้วยค่ะ คุณพี่พวงปากกาค่ะ
เย้ค่ะ รางวัลสุดท้ายแล้วนะคะที่จะได้คีย์บอร์ด เป็นของหมายเลข31ค่ะ
หมายเลข 31 นะคะ เป็นพี่ลุงอรุณดวงสมรค่ะ
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
เย้
โห มาถึงรางวัลที่2กันแล้ว
ไวมากเลย
แป๊บเดียวเอง รางวัลชิ้นนี้นี่ก็คือแบบโหน่าตื่นเต้นมาก
ใช่ค่ะ
ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ
ตัวนี้เป็นอะไรนะคะปาย
เป็นหูฟัง gaming นะคะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบเล่นเกมหรือฟังเพลงดีมากๆเลย
ฟังเพลงก็คือจะประสิทธิภาพนี่คือชัดดียิ่งขึ้นด้วย
ชัดมากเลยใช่ค่ะ ทั้งไมโครโฟนนะคะ แล้วก็ตัวหูฟังเองด้วยเลย
ค่ะ
จะมี 3 รางวัลนะคะกับตัวนี้
ค่ะ
เดี๋ยวใครจะได้ไปเดี๋ยวมารอชมได้เลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลุ้นรางวัลกันเลยนะคะสำหรับรางวัลที่2เป็นหูฟัง
3 รางวัลนะคะ
ค่ะ
เอ็มใครเอ่ย
หมายเล ขที่ 8 ค่ะ
เป็นพี่ต้องการสิ่งสั่งนะคะโอ้
เย ยินดีด้วยนะคะ
รางวัลใหญ่มากๆ
คนต่อไปของเรานะคะ หมายเลข 73 ค่ะ
หมายเลข 73 นะคะ
ใช่แล้ว
เป็นพี่สำลิดเมืองช้างค่ะ
เย้ รางวัลสุดท้ายกันแล้วนะคะ
ลุ้นมากๆเลย
<laughs> ทางเราก็ลุ้นไปด้วยเลยว่าใครจะได้เป็นผู้โชคดีในรางวัลสุดท้ายอันนี้
ใช่ ใช่เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เป็นของหมายเลข 51 ค่ะ
หมายเลข 51 นะคะเป็นพี่ประสงค์แบครัวค่ะ
ใช่แล้ ว ยินดีด้วยค่ะ
โอ้
เอาละค่ะมาถึงรางวัลที่ทุกคนรอคอยแล้ว
โอ้โห
อันนี้
รางวัลนี้คือ
นะคะจะเป็นหูฟัง gaming 7.1 นะคะ
สุดยอดมากเลย
ตัวนี้มันมีข้อดีอะไรบ้างคะตัวนี้
ตัวนี้นะคะจะมีเป็นไฟ LGB นะคะให้ด้วยแล้วก็
อืม
ความคมชัดเนี่ยก็จะคมชัดที่สุดเลยไมโครโฟนชัดมากๆค่ะ
อือหือ
จะไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมหรือฟังเพลงเนี่ยก็คือกระหึ่มมากๆเลย
กระหึ่มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทั้งเบสทั้งอะไรต่างๆนานาคือครบเลยค่ะตัวนี้
คือคนที่ได้รางวัลนี้ไปนี่คือคุ้มมากๆเลยสำหรับค่ำคืนนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นั้นเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ รางวัลสุดท้ายนะคะจะเป็นใครเอ่ย
รางวัลสุดท้ายนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านนี่คือตื่นเต้นไปด้วยไหมคะเนี่ย
เพราะทางเราก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ
ใช่ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมา ลุ้นไปพร้อมด้วยกันเลย
โอเคเลยค่ะพร้อมแล้ว รางวัลที่1จะเป็นใครคะ
หมายเลข 71 ค่ะ
หมายเลข71
ใช่แล้วหมายเลข 71
หมายเลข71จะเป็นพี่ ภูมิพัฒน์พดุงโกเม็ดค่ะ
เย้
สุดยอดเลยกับรางวัลใหญ่ตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะสุดยอดไปเลย
ตัวนี้นะคะหลังจากนี้นะคะจะมีการติดต่อกลับไปจากพนักงานนะคะในทุกๆคนนะคะทุกๆท่านลูกค้าทุกท่านเลยที่ได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะคะ
เย
เย้้
ค่ะแล้วก็ เราจะจับรางวัลอย่างนี้นะคะกันทุกๆเดือนเลยทุกๆสิ้นเดือนนะคะเราจะมาพบกันแบบนี้ทุกวันเลยเนาะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนี้นะคะเราก็คงต้องลาจากกันไปแล้วนะคะ
แล้วก็ฝากร้าน Best Keyword ของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะคะ ว่าถ้าอยากซื้อสินค้าทีอะไรเนี่ยก็เข้ามาทางร้านได้เลย
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นงานขายงานซ่อมนะคะร้านเรายินดีให้บริการค่ะ
ค่ะ
ค่ะยังไงวันนี้เราคงต้องลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย